เราไปงานศพ ไม่ใช่ไปนั่งคุยกัน ทุกวันนี้ เห็นตามวัดต่างๆนะ งานศพเหมือนงานชุมนุมศิษย์เก่าหรืองานสังสรรค์ งานรวมญาติ คุยกันจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก พระมีหน้าที่สวดก็สวดไปโยมมีหน้าที่เมามอยคุยกันจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กก็คุยไป พอพระสวดจบหนึ่งก็สาธุทีหนึ่งยกมือไหว้แล้วก็คุยกันต่อ เนี่ยไร้สาระที่สุดเลย ทำไมไม่ฉวยโอกาส ทำสมาธิให้เกิดขึ้น ถ้าพิจารณาไป ไอ้คนที่มันนอนอยู่ในโลงนั้นกำลังสอนธรรมะเรานะ ก่อนที่เขาจะอยู่ในโลงนั้นเขาก็เดินออกมาอย่างพวกเราเนี้ย ยืนเดินนั่งนอนทำโน่นทำนี่แบบเดียวกับพวกเรานี้แหละที่เราทำอยู่ตอนเนี้ย แล้วตอนเนี้ยเขาไปอยู่ในโลงแล้ว เห็นพรรคพวกมาอยากจะทักทายด้วยเพื่อนก็ไม่ได้ยิน มีคน เข้าไปงานศพ รุ่นพี่ที่รู้จักนะคนหนึ่ง รุ่นแรกๆก็ศพไปไว้ที่วัด พอมีคนไปเยี่ยมนะดีใจนะดีใจ โดยเฉพาะ รู้ว่าคนนี้ภาวนา คนนี้มองเห็นผี พวกเห็นผีมีนะมีเยอะแยะเลย ส่วนพวกเห็นกิเลสตัวเองมีน้อยกว่าพวกเห็นผีอีกนะ นี่มีคนเห็นผีเข้าไปโอ้ยดีใจกระโดดเข้ามา จะเข้ามากอดนะดีใจเพราะว่าคุยกับใครก็ไม่รู้เรื่องเลย เจอคนที่จะพูดกันได้ อีตาคนนั้นก็ตกใจนะผีกระโดดเข้ามา โดดเข้ามาเอาเท้ายันโครม นะ โอ้โหผีงอนตุ๊บป่องตุ๊บป่องเลยนะ กลับขึ้นไปในโลงพยายามจะนอนลงไป นะ ให้กายทิพย์เนี่ยมันซ้อนกับกายเนื้อพยายามจะนอนนะเผื่อจะลุกขึ้นมาได้ดูสิไม่ยอมตายนะ ยังรักยังหวงแหนร่างกายนี้ อันนี้คือภูมิของเปรต นี่ถ้าเราไม่ได้มีหูทิพตาทิพนะเราก็ดูเอา คนนี้เมื่อก่อนมีชีวิตนะก็กระโดดโลดเต้น เดี๋ยวก็หัวเราะเดี๋ยวก็ร้องไห้เดี๋ยวก็ดีใจเดี๋ยวก็เสียใจ พอถึงตรงนี้ทุกอย่าง ที่เคยครอบครองกระทั่งร่างกายตัวเอง ก็ถูกเอาไปใส่โลงไว้แล้วใส่กล่องไว้ ทุกวันนี้ไม่ต้องฉีดยา ไปใส่ตู้เย็นไว้เนี่ยใส่ไว้เสียดายร่างกายนี่ ไม่อยากให้มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยคนที่เป็นๆอยู่นะไม่อยากให้เปลี่ยนแปลง คนที่ตายก็ไม่อยากให้ตายเนี่ย อันนี้สำหรับคนซึ่งไม่ได้ภาวนาก็คิดอย่างนั้น แต่คนที่ภาวนาก็จะเห็น เออความแก่ความเจ็บความตายเป็นเรื่องธรรมดานะ ทุกชีวิตที่เกิดมามีจุดตั้งต้นจากความเกิดมีจุดสิ้นสุดลงที่ความตาย แต่ตายแล้วก็ไม่ได้สิ้นสุดหรอก พอตายแล้วมันก็คือเริ่มต้นชีวิตใหม่ขึ้นมาอีก เพียงแต่เปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิไปแล้วแต่เวรแต่กรรมจะชักพาไป วนเวียนไป ชีวิตนี้เป็นของไม่แน่นอน ชีวิตนี้ไม่ยั่งยืน ความตายเป็นของแน่นอนนะไม่มีใครหนีพ้น เนี่ยพอเราไปงานศพเราไปพิจารณาอย่างนี้นะ ใจมันรู้สึก หายซ่า นะมันสงบ รวมลงมานะ สงบบางทีก็เกิดความรู้สึกสลดสังเวช บางทีก็เกิดความสุข นะ เห็น ซากศพเห็นคนตายพิจารณาลงไปเป็นธรรมะ จิตก็เบิกบานขึ้นมา ในตำรามีอยู่นะบอกว่า ซากศพเนี่ย คือดอกไม้ของพระอริยะเจ้า งั้นพระอริยะเนี่ย เวลาเห็นศพนะ จะไม่ได้เสียอกเสียใจอะไรนะ แต่จะเบิกบาน มันเป็นเรื่องประหลาดนะมันจะเบิกบาน เออคนนี้แสดงธรรมะให้ดูไม่ได้เบิกบานที่เขาตาย แต่เบิกบานที่ได้เห็นธรรมะได้เห็นพยานของธรรมะ นะ เนี่ยจิตใจมันก็มีความสุขมีความสงบมีความอิ่มเอิบขึ้นมา ไม่ร้องห่มร้องไห้หรอก มีแต่ความเบิกบาน เนี่ยสมาธิเขาเกิดนะแค่ไปงานศพอ่ะเรียกว่ามีมรณสติ นะ